สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้เราจะมา กินอันนี้นะครับ
อะไรครับเนี่ย ลูกอมอะไรครับ
ครูเพ็ญศรี
ลูกอมอะไรนะ
ครูเพ็ญศรี
ลูกอมครูเพ็ญศรี เป็นของอะไรกับอะไร บริษัทอะไรโชว์หน่อย
เวิร์กพอยต์กับ
SAPPE
แอปเป้
อ๋อ แล้วกินได้มีประโยชน์ยังไงเอาไหมเพื่อนๆดูซิ
วิตามิน ซ
วิตามินีซี 35 มิลลิกรัม แปลว่าต้องเปรี้ยวแน่เลย ไหนไหนหันเอาซองมาดูซิครูเพ็ญศรีทำหน้าเปรี้ยวไหม โอ้ยทำหน้าเปรี้ยวไอ้เป็กทำหน้าเปรี้ยวแบบครูเพ็ญศรีสิ หน้าเปรี้ยวหน้าเปรี้ยว <laughs> ทำแบบครูเพ็ญศรีสิ <laughs> โอเคแกะเลย ข้างในจะเป็นยังไงนะ
ต้องแกะทางนี้ใช่ไหมแม่
ใช่ครับ แกะเลยลูก
โอ้ยเจอร้อนแล้ว โอ้ยครับตอนนี้
ฮะ ไหนเอาซองไหมแม่ดูวางมือ โอ้ซองเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวดูข้างหลังสิอย่าเพิ่ง อ๋อ ครูเพ็ญศรี ไหนลองหยิบไปอีกอันนึงซิซองเหมือนกันไหมลูก
เขียว
หน้าตาซองข้างในอะไม่ข้างในไม่สีเขียวอะ
เหมือนกัน เหมือนกัน
จริงเหรอเหมือนกันทุกลูกเลยเหรอ
แต่ว่าหน้ามันจะไม่เหมือนกัน
เออแม่เอาไปวางบนมือแม่แม่ว่าหน้าไม่เหมือนกัน
นี่ครับหน้าไม่เหมือนกัน
อ๋อเห็นไหมหน้าไม่เหมือนกัน
ต่างกัน
ต่างกัน เดี๋ยวนี้เราจะแกะให้ดูนะคะ ข้างในเม็ดเป็นสีอะไร
ไม่เอา ผมเคยกินแล้วนะครับมันมี3ถุงแล้วผมกินไปถุง
อ่ะแกะมาให้แม่ เออไหนเลือกอันไหนให้แม่เป็นครูเป็นสีหน้าอะไร หน้าโกรธโอ้โห จะแกะเป็นสีหน้าโกรธให้คุณแม่กิน
ทุกคน
ไหนซูมซูมสีอะไรฮะมันติดสีเหนียวมันคล้ายๆอะไรคล้ายๆสุกัสเนาะ
นี่ค่ะ
อย่าเป็นว่ามันเปรี้ยวใช่ไหมครับ ตอนใช่ไหมลูกอยู่เฉยอยู่เฉยเออให้แม่กิน นี่แม่จะกินแล้วนะ แม่จะกินแล้วนะ
เฮ้ยที่แหละ ไม่กัด
มันเป็นหนึบๆกัดได้
แม่คะกัดทำไมครับ
แม่ให้ เพื่อนดูมันหนึบๆกัดได้ แม่ว่ามันเหมือนมะขามอะ เนาะ
มะขามแบบ ใช่ไหมมะขามเปรี้ยวๆ
รสชาติไม่ค่อยมะนาวเหมือนมะขามอ่ะ
มะขามเปรี้ยวๆไหม แบบมะขามเปรี้ยวๆหวานๆนะครับ
เปรี้ยวๆหวานใช่รสชาติแต่อร่อยเนาะเคี้ยวได้หนึบๆนะครับ
ไม่ติดฟัน
ไม่ได้เปรี้ยวขนาดแบบหน้าตาแบบครูเป็นแขนะไม่ได้เปรี้ยวขนาดนั้น แต่ว่าหนึบๆมีความคล้ายๆมะขามอ่ะ รสชาติคล้ายมะขามมาซื้อกินกันได้นะคะ
อันนี้เราก็มากินลูกอมครูเพ็ญศรีนะครับแต่ว่ามันก็จบแล้วครับโอเคไหมครับจบแล้ว
จบแล้วแล้วอร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
แล้วไงต่อครับ
แล้วก็ไปซื้อกันได้ที่เซเว่นนะครับ
บ๊ายบาย
แต่ว่าก่อน นี่นะครับเดี๋ยวลืมอ่านด้านหลังด้วยนะครับ
ทำไมด้านหลังเนี่ย แกะซองลูกอมดูครูบอกมา Workpoint SAPPE โอเคบ๊ายบายครับ
ได้ครับ
ยิ้มหวาน